Who are the winners? Who are the winners? อ่ะครูถามเนี่ยจากที่อ่านมาเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะ ครูถามว่า who are the winners ใครคือผู้ชนะคะ Michelle and Fred Michelle and Fred นะคะเป็นผู้ชนะ มิเชลทำอะไรคะมิเชลประเดี๋ยวจะต้องมีขั้นตอนที่มิเชลทำด้วยนะมิเชลทำอะไรคะ มิเชล อ่าเอาไข่ใส่ในขวด ภาษาอังกฤษว่าไงอะ มิเชลหัวข้ออะไรมิเชล มันจะมีหัวข้ออยู่เห็นไหมคะ เห็นหัวข้อยัง มิเชลมิเชลหัวข้อของมิเชลคือ egg inside a bottle ไข่ในขวด นะไข่ในขวดหัวข้อของเฟร็ดคืออะไรคะ collapsed drinks can นะคะ collapsed drinks can can ตัวนี้แปลว่าสามารถหรือเปล่า ไม่ใช่แปลว่ากระป๋องนะคะกระป๋องนะกระป๋องน้ำอัดลมนี่แหละ can drinks can ก็คือกระป๋องเครื่องดื่ม อ้าวคราวนี้ นะ เรารู้ รู้อะไรดี เมื่อกี้นี้ตอบคำถามไปห้าข้อนะ A ถึง E อันนั้นเป็นการตั้งจุดประสงค์ตอนนี้เรารู้แล้วจุดประสงค์ของข้อความนี้ทั้งหมดมีอะไรบ้างเรารู้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูที่ขั้นตอน มาดูที่ขั้นตอนสิอ่ะจากนี้เอาของมิเชลก่อนดูของมิเชลก่อนนะคะ อ่ะ How did Michelle get the egg inside the milk bottle? นักเรียนอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมคะนี่ครูบอกว่ามันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ How did Michelle get the egg inside the milk bottle? Did she break the bottle? อยากจะรู้จังเลยว่ามิเชลเนี่ยทุบขวดซะก่อนหรือเปล่าหรือเอามีดมาผ่า ผ่า เอ๊ะไม่เห็นมีรอยเลย เอามีดมาผ่าแล้วไข่ใส่ลงไปแล้วก็ประกบติดด้วยกาวตาช้างสมมติเงี้ย ใช่ไหม ไม่ใช่ เราก็อยากรู้สิว่ามิเชลทำยังไง เออ เราอยากรู้แล้วว่ามิเชลทำยังไง ดูนะคะ Question. This is the question of the, the interviewer. Interviewer ก็คือผู้อะไร จำบทที่แล้วได้ไหม interviewer ผู้สัม ผู้สัม สัมอะไร สัมมนา เออ ผู้สัมภาษณ์ Question of the interviewer, the interviewer's question อ่ะดูนะคะ How did you get the egg in the bottle, Michelle? Michelle เอาไข่ใส่ขวดได้ไงอ่ะ นี่ดูตรงนี้นะคะ interviewer ก็คือผู้สัมภาษณ์เนี่ยเขาถามมิเชลตรงตัวเลยคือเอ่อผู้สัมภาษณ์ถามผู้ถูกสัมภาษณ์ก็ใช้สรรพนามคำว่า you ประเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนคำสรรพนามเหล่านี้ด้วยนะนักเรียนดูให้ดีนะคะ How did you get the egg in the bottle, Michelle? This is the answer of the interviewee. นักเรียนรู้จัก interviewee ไหมผู้อะไร ผู้ถูกสัมอ่าผู้ถูกสัมภาษณ์นะมิเชล I use a hard boiled egg. First, I shell it. These are the steps นะคะ นี่คือขั้นตอนที่มิเชลทำนะจำได้ไหมคะ เราใช้คำว่าอะไรบ้างในการบอกขั้นตอน First อ่ะบอกครูซิคำต่อไป อ่ะดูนักเรียนดูนักเรียนชายเริ่มคุยแล้วนะ ครูสอนเรื่องของการบอกลำดับขั้นตอนแล้วโดยใช้คำต่อไปนี้มีอะไรบ้าง First ละต่อไป อะไรอีกคะ เรียนไปแล้วฮะดีมาก then after that อ่ะ after that จริง ๆ มันมีด้วยแหละ แต่ว่าในนี้มันไม่มีอ่ะมี then I put the egg on the bottle neck and I quickly put shrub มันลงไปดัง shrub เลย ลงดังพลุบไปอะไรประมาณเนี้ย The egg went in อันนี้เป็นขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนช่วยกันนำขั้นตอนเหล่านี้เป็นไปมาเขียนเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นข้อความของเราเองนะคะอ่ะดูต่อไป Question again. Why did that happen? เกิดได้ไงอ่ะ Michelle Air takes up more room. It grows when it is hot. It takes up less room when it is cold. When the bottle was hot, the air inside took up more room, so some of it went out. Then when I put the bottle in cold water, the air inside shrank. It took up less room, so it needed more air to fill it. As the egg was covering the top, it went in with the air. อ่ะนักเรียนอธิบายหลักการให้ครูฟังคร่าวๆสิ หลักการมันว่าไงคะ มีเรื่องของแอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง แอร์คืออะไร แอร์คือ แอร์แอร์ไม่ใช่ air condition นะ แอร์อะไร ไม่ใช่แอร์กี่นะ แอร์คืออะไรคะ อากาศ เออ อากาศนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับอากาศล่ะ หลักวิทยาศาสตร์เป็นไง หลักการทางวิทยาศาสตร์ อากาศที่อาจารย์ธีรพรทดลองวิทยาศาสตร์ให้เห็นบ่อยๆ อากาศเมื่อโดนความร้อนมันเป็นไง มันขยายตัวใช่ไหม แล้วทันทีที่มันโดนความเย็นปุ๊บ มันหดตัวกลั่นตัวเป็นไอน้ำป่ะ จริงๆใช่นะ มันเป็นหลักการเดียวกันนั่นแหละนะ แต่นี่เราพูดถึงเรื่องอากาศขยายตัวกับอากาศหดตัว เอ๊ะ แล้วทำไมมันทำให้ไข่ตกลงไปแล้วมันขยายตัวยังไง อากาศที่ไหนขยายตัวและอากาศที่ไหนหดตัว อ่ะ เราจะผ่านตัวนี้ก่อนนะ ดูของก่อนที่จะจบในชั่วโมงแรกมาดูของเฟร็ดก่อนนะคะ เฟร็ด อ่ะดูนะ What about you, Fred? How did you make the can collapse? You didn't step on it, did you? Fred อธิบายนะ Fred explain. Of course not. ไม่ ฉันไม่ได้เหยียบ ฉันไม่ได้บีบมัน First มาอีกแล้วนะคะ นี่บอกขั้นตอนเหมือนกัน First I got a bowl of cold water ready. Then the other one he used then. Then I put hot water in the can and heated it more. Then I quickly turned it upside down and put it in water. Crunch! It collapsed. This is the exclamation mark นะคะ exclamation mark ก็คือเครื่องหมายตกใจนะ อัศเจรีนั่น นี่เขาอธิบายเหตุให้ฟังว่าเขาทำยังไง Next science principle หลักการทางวิทยาศาสตร์ว่าไงคะ When the can was hot, the water and air took up more room. So there was less pressure in the can. There was pressure outside it, so it collapsed. Air takes up less room when there is more pressure. อันนี้หมดละนะอันนี้เป็นเรื่องเอ่อเหมือนกับเสริมนะคะ เสริมอ่ะแค่นี้คือหลักการศาสตร์ เหมือนกันไหมคะ หลักการของเฟร็ดกับหลักการของมิเชลเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมเป็นเรื่องของอะไร อากาศเจอความร้อน ขยายตัวมีแรงดันใช่แล้วอากาศเจอความเย็น หดตัว ฮะมันแข็งตัวป่ะ ไม่ได้แข็งตัวแค่หดตัวพอหดตัวปุ๊บ ต้องการอากาศเข้ามาเสริมเข้ามาเติมก็เลยเกิดทำให้ จุดจุดจุดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามในชั่วโมงต่อไปว่ามิเชลกับเฟร็ดเขาทำยังไงนะเราจะมาดูถึงเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์นะคะว่า เราจะทำยังไงเดี๋ยวเย็นนี้มีครูเชื่อว่า พวกเราบางคนอาจจะไปทดลองหรือนักเรียนปลายทางก็อาจจะไปทดลองด้วยเหมือนกันนะลองดูนะคะก็สนุกดีนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมงต่อไปค่ะตอนนี้ไปพักก่อนค่ะ